เขียนคำแม่สอนเป็นกรติดไว้ข้างฟ้า ย้ำเตือนผ่านตา ให้จำแม่ยังรอคอย อดทนสู้งาน เก็บกำเพิ่มสิเป็นร้อย เมื่อถึงวันที่รอคอยจะนำรอยยิ้มไปกับแม่ นะคะนี่คือหัวใจและกำลังใจของยายจ๋านะคะ สู้กันต่อไปเนาะสวยมากพี่น้องขาอยากหักกิ่ง <laughs> แต่ให้เขาสวยอยู่กับต้นดีกว่าไปหักของเขาไม่ได้เดี๋ยวตำรวจจับเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บายค่ะ กว่าจะรู้ว่าเราคือคนสำคัญของตัวเองก็ต่อเมื่อสาย อย่าให้ความรู้สึกนี้มาเกิดขึ้นกับเราเลยนะคะพี่น้องคะวันนี้ยังไม่สายสำหรับเราถ้าเรายังมีชีวิตอยู่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็ มาลง <laughs> รถเมล์ก่อน2ป้ายนะพี่น้องค่ะพอเห็นต้น ดอกเจ้าเนี้ยบาน <laughs> ลงทุนลงก่อนเลยนะคะมาคุยตรงนี้เนาะวันนี้มาเติมกำลังใจด้วยบรรยากาศยามเช้านะ 7:30 ตรงนี้นะคะเนาะด้วยดอกไม้สวยๆ <laughs> ยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนว่า ไม่มีคำว่าสายสำหรับเรานะคะถ้าเกิดว่าเรายังมีชีวิตอยู่เนาะ ความรู้สึกนี้ มันเป็นการกดดันให้กับตัวเองถึงแม้โอเคเราอาจจะผิดพลาดชีวิตอย่างรุนแรงในความรู้สึกแย่ที่สุดในตอนนี้นะคะ แต่ยายจ๋าอยากบอกว่า ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ทุกอย่างเราลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงลุกขึ้นมาสู้ยอมรับในสิ่งที่เราพลาดของตัวเราเองได้นะคะแล้วก็อยากฝากบอกน้องๆรุ่นใหม่ๆเนาะ สาวไทยในต่างแดนนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราควบคุมได้ ถ้าเรารู้จักรักตัวเองและแบ่งปันไว้ให้กับตัวเองเสมอไม่ว่าน้อยหรือมากนะคะนิดหน่อยก็ยังมีสำรองให้กับตัวเองเพราะฉะนั้น คำว่าสายของเราก็คือไม่มีเหลือ ให้กับตัวเองนะหวัง ให้คนอื่น support และดูแลหรือให้คนอื่นเก็บไว้ให้กับเรานะคะหวัง จะได้สามีที่ดูแลเราตลอดไปแต่พอสุดท้าย นาทีสุดท้าย ตอนที่มีความสุขเราไม่เคยเก็บกำนะคะ ทุกอย่างเหวี่ยงไปให้ครอบครัวดูแลครอบครัวพอสุดท้ายจะบอกตัวเองโอ้โหสายเกินไปสำหรับฉันพลาดอย่างแรงนะคะโอเคถึงแม้จะพลาดนั่นคือบทเรียนที่ เราพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า เอามาเป็นพลังนะคะเป็นแนวคิดเพิ่มเติมถ้าเรายังมีชีวิต อยู่ในวันนี้ เราเปลี่ยนแปลงความคิดใหม่อย่าเสียเวลาน้อยใจ เริ่มต้นใหม่ไม่สายสำหรับเมียฝรั่งในต่างแดนนะคะ เนาะเพียงแค่เรามีหัวใจทรงพลัง อย่าฝาก ความรักนะคะอย่าฝากอ้อมกอด ที่หวังให้กับคนอื่นมาให้กับเรา เพียงฝ่ายเดียว ตัวเราเท่านั้นที่จะพยายามนะคะพยายามที่จะแบ่งปันแล้วกอดตัวเองให้แน่นๆใครจะดูถูกเรานั้นไม่ใช่เป็นจุดสำคัญเลยนะคะไม่ใช่เป็นคำเน้นที่ทำให้เราเจริญขึ้นหรือ นะมีเงินทองขึ้นนะคะทุกอย่าง เราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้มาทำด้วยตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจงภูมิใจในตัวเองบ้าง เนาะภูมิใจในตัวเองบ้างเติมพลังให้กับตัวเองบ้างเคยชมตัวเองบ้างไหมว่าเราก็คือคนเก่ง นะเก่งในแบบของเราที่เราได้ช่วยเหลือครอบครัวได้ เพราะชีวิตแต่ละคนแตกต่างนะคะบางคนปัญหาหนักกว่าเรา เนาะ ลองย้อนและเปิดใจมองไปข้างหน้านะคะ อย่าคิดว่าตัวเองเจอปัญหาเพียงแค่คนเดียว ถ้าเมื่อไหร่เราฝากความรู้สึก ฝากความรักแม้กระทั่งเงินทองไว้กับคนอื่น เรานะคะไม่ปลอดภัยแน่นอน แต่ถ้าเมื่อไหร่เรารู้จัก ให้ และรู้จักแบ่งรู้จักเก็บ และรู้จักดูแลหัวใจตัวเอง ตัวเราที่จะปลอดภัยนะคะลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงเติมพลังให้กับตัวเองใหม่ <laughs> เนาะก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆเรื่องราวที่เข้ามาให้ อนุญาตให้ยายจ๋ามาเล่าสู่กันฟังเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะที่มีแนวเสริมเติมนะคะพลังให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะชีวิตในต่างแดนไม่ได้เลิศหรูแต่เราอยู่ได้ด้วยความภูมิใจด้วยตัวเราสุดท้ายแล้วทุกๆปัญหาเราก็ต้องเป็นคนตัดสิน เนาะตัดสินใจเดินหน้าหรือจะถอยหลังนะคะการฟังแนวทางของคนอื่นหรือมาฟังที่ยายจ๋าพูดมันก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นสุดท้ายเราเท่านั้นที่จะเลือกนะคะชีวิตเป็นของเราเนาะไม่มีใครตัดสินใจแทนเราได้ ไม่ว่าผิดหรือถูกถ้าเราก้าวมาตรงนี้แล้วเราเลือกแล้วเราต้องยอมรับ ความจริงนะคะในสิ่งที่เราเลือกถึงแม้จะเจ็บปวดก็ตาม ร้องไห้ร้องออกมา มันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ แต่ร้องไห้แล้วเช็ดน้ำตาลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองพี่น้องขานะนับจากตัวเองก่อนเมื่อไหร่ตัวเราเข้มแข็ง เมื่อไหร่ตัวเราแข็งแรง เราก็จะนึกถึงคนที่เรารัก เพราะความสุขที่แท้จริงเมียฝรั่งทุกคนเนี่ย ก็ครอบครัวจริงๆความสุขของเราก็คือเห็นครอบครัวมีความสุขนะด้วยดูแลพ่อแม่ได้ช่วยเหลือครอบครัวและหนึ่งสิ่งสำคัญอย่าลืมย้อนดูแลตัวเราด้วยเราจงทำให้มันพอดีและทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วเราจะภูมิใจในตัวเองนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็เก็บบรรยากาศเนาะก่อนเข้าเมือง <laughs> ก่อนเข้าที่ทำงานนะคะ2ป้ายรถเมล์มาฝากค่ะสู้ๆกันต่อไปนะคะ สวยจริงๆอ่ะไม่อยากหนีไปไหนเลยเสียงระฆังมาแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะ <laughs> สวยงาม สวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะ ยามเช้าวันที่15มีนาคมนะคะ พามาชมดอกไม้ ตรงนี้บานแล้วอ่ะ สวยงามมากเลย ดูนะคะ เมื่อวานเนาะมีพี่เขียนคอมเมนต์ว่าดอกแมททูเลียเหรอคะ สวยๆอันนี้ดอกใหญ่มากเลยตรงนี้ โอ้ยบานเต็มต้นเลยพี่น้องคะ อยากให้ได้ดูกันนะคะ ตรงนี้บานแล้ว แต่สูง ต้นเขาสูงมาก ดูมุมนี้สิ ใบไม้อย่างอื่นยังไม่ทัน ออกใบนะคะ นี่ออกดอกบานแล้ว ตรงที่ไปป่ากระเทียมเขายังไม่บาน อันนี้ในเมืองนะคะยายจ๋าลงก่อน2ป้ายรถเมล์ <laughs> เห็นดอกไม้บาน ริมแม่น้ำเอามาฝากกันค่ะพี่น้องคะ นี่ที่นั่งข้างริมแม่น้ำในเมืองนะคะ เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะก่อนถึง โบสถ์2ป้ายรถเมล์ เสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นรถเมล์ไปต่อ แต่เช้านะคะตอนนี้ 7:30 โอ้ย สวยงาม แต่อันนี้เขาไม่หอมนะคะ มันจะมีอีกดอกหนึ่งเนาะยังไม่ทันออกเขาจะหอม แต่อันนี้เขาจะไม่หอม อุ้ย จริงๆแล้วถ้าถ่ายจากข้างบนลงมา น่าจะสวยงามกว่านี้เนาะ ทำยังไง ดึงลงมาสิ นี่ เห็นไหม โอ้ อยากให้อยู่แบบนี้ตลอดไปเลยนะคะแต่ว่าเขาจะอยู่ด้วยแป๊บเดียว เนาะ เขาจะอยู่ด้วยแป๊บเดียวนะคะ ความสวยงามก่อนใบไม้ผลิ ในต่างแดนพี่น้องคะอากาศยัง ไม่มีแสงแดดนะคะยังเย็นเจี๊ยบอยู่ตอนเช้า แต่ก็ถือว่าอากาศดีวันนี้ เย็นไม่ถึงกับหนาว นี่ดอกนี้บาน เนาะ ดูต้นหน้าปีนไหม ธรรมชาติอันสวยงามที่น่าหลงไหล ในช่วงนี้ นะคะ บอกเลยถ้าหน้านี้ไปชมดอกไม้เนาะฮอลแลนด์เดี๋ยวก็ เป็นช่วงที่มีความสุขมากๆกับสีสัน ในต่างแดน เดี๋ยวดอกซากุระบานถ้าวันไหนยายจ๋าอยู่บ้านจะพาไปชมนะคะ เบลเยียมก็มีสวนญี่ปุ่นเนาะ ดูกิ่งนี้ ดูกิ่งนี้ นะเดินไปดูแม่น้ำกันดีกว่านะคะ ด้านนี้เนาะ อึบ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  <laughs> แต่เช้าแต่เช้าลงทุนลงก่อน ลงรถก่อน <laughs> สองป้ายนะคะไปถึงในเมือง อิบอิบ ไม่หนาวเหรอคุณเป็ด <laughs> แม่น้ำรอบเมืองนะคะ แกล้งเป็ดกัน อุ้ยสายน้ำแรงนะคะตรงนี้ นู่น มองไปด้านนู้นจะเห็นปลายโบสถ์ <laughs> ปลายโบสถ์แหลมๆไกลๆตรงที่ยายจ๋าจะต้องไปลงรถเมล์เข้าทำงานนะคะ ชีวิตยามเช้าของในต่างแดน เก็บภาพสวยงามมาฝากนะคะพี่น้องคะ เติมพลังให้กับตัวเองเนาะ อันนี้อีกมุมนึงนะคะ ดอกอะไรคะนี่สวยงาม อุ้ย <laughs> สวยงามมากนะคะสีขาว โอ้ อันนี้ก่อนเข้าโรงแรมนะคะ แต่ต้นเขาสูงเนาะ ดูไปด้านโน้น ขาวสะพรั่งทั้งต้นเลยพี่น้องค่ะ อันนี้ยังไม่ทันบานนะคะ ตุ่มๆ สูงมาก มาดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ลงมาถึงข้างล่างเนาะ โอ้ยสวยงามสีขาว ทั้งต้นเลยนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ยังตุมๆ อุ๊บ ตุมๆ สวยงามมันมีอยู่ 2-3 ต้นนะคะ โอ้ สูงมาก แล้วก็จะมีอีกด้านนู้นนะคะ เห็นไหมปลายสีชมพู ขาวทั้งต้นนะคะ